ก็ตายอยู่ FC ตรงให้กันตายเลยทีนี้ ยูแผลไม่หายครับพี่จิน พูดถูกใจ FC ก็ตรงกันตายเลยทีนี้ ใครสอนนะพูดอะมีใครสอนไหม
โดน
มีใครสอนไหม
ไอ้นี้หนูพูดจริง
จริงเหรอ เก่งวะ
ใครเป็นแม่นุ่น
รักเหรอ ยูรักเหรอ ยูรักเหรอ รักใคร
โยนแล้วก็พี่นุ่น แล้วก็พี่นุ
อืม
แล้วก็พี่อาติก
อืม
แล้วก็แม่หญิง
อืม
แล้วก็หนู
อืม
แล้วก็เราคนนี้ในนี้
อืม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อืมยิวไง
โดน
ยิวมานี่
ตอนนั้นหนูไปเที่ยวน้ำตกนั่นนะ
ยิว มาฝากกำลังใจเลยนะบอกทุกคน
โดนตอนนั้นหนูไปเที่ยวน้ำตกมานะ
ได้พี่หมอน ยิว
ยังดูนั้นหนูไปเที่ยว
ยิว ป้าหมอนบอกว่าให้ยิวไปหอมแม่นุ่นได้ปะ หอมแม่นุ่นแล้วเขาจะซื้อเบเบตให้ เอาวะ อยู่บ้านครับบ้านผมอยู่การอยู่แล้วพี่กนิกา
เขาเป็นแฟนนี้ เขาเป็นแฟนพี่หนู
เราไม่เกี่ยวดิยิวหอมได้เลยเพราะยิวเป็นลูกอ่ะ เอ้าเราจะหอมไหมล่ะ ฮะ เออ โอเคสัญญานะสัญญากับ FC นะ ทุกคนฝากตรงด้วยนะทุกคน ชมพูกับออมสินนะครับเลขตามนี้เลยนะครับตอนนี้ผมมีอยู่6แดงแล้วมาเติมพลังใจให้กันนะครับ เป็นคนบ้านโป่งครับมาอยู่บ้านแม่ที่การ มาอยู่บ้านแม่ที่การเพราะว่า แม่กับพ่อแม่ ก็คือแม่หญิงนั่นแหละแม่ของหญิงนั่นแหละ กับพ่อผมอะเป็นแฟนกันไง แม่หญิงกับพ่อผมมันเป็นแฟนกัน ผมก็เลย ย้ายมาอยู่พร้อมพ่อเข้าใจปะ ก็เลยต้องมาอยู่กัน
นี่ ยานอันนี้การที่บ้านเรา